ดิฉันก็มาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์อักษรเบรลล์นะคะ ของสำนักหอสมุดเบญญาลัยค่ะ ซึ่งเราก็ได้เกริ่นไปตั้งแต่ภาคเช้าแล้วนะคะ ว่าเราไม่ได้มีแค่การบริการนะคะ สื่อ อ่า บนเว็บไซต์เท่านั้น เรายังมีในส่วนพิพิธภัณฑ์นะ จะทำได้เปิดโลกนะคะ ได้เห็น อ่า อุปกรณ์จริงๆ ได้สัมผัสจริงๆนะคะ และไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ ในช่วงนี้จะอยู่กับอีกทั้งสองท่าน เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านนะคะทำตัวค่ะ เริ่มจากท่านแรกค่ะ
สวัสดีน้องการ์ตูนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุภาวินีประเจียดนะคะ เป็นพนักงานผลิตและบริการสื่อสารสนเทศของสำนักหอสมุดเบญญาลัยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะนางสาวจุฑามาศ ซวงกระโทกค่ะ ทำหน้าที่ตำแหน่งพนักงานตรวจและประเมินมาตรฐานสื่อสำนักหอสมุดเบญญาลัยเช่นเดียวกันค่ะ
อ่า ทั้งสองท่านนะคะ ก็เป็นพนักงานประจำสำนักหอสมุดเบญญาลัยนะคะ ทีนี้มาเข้าเรื่องดีกว่านะคะ ในส่วนของ ค่ะ จริงๆเนาะเราก็บริการสำหรับให้บริการคนตาบอดอยู่แล้ว อยากสอบถามในเรื่องของพิพิธภัณฑ์ค่ะ ว่าทำไมอ่ะเราถึงจะต้องมีพิพิธภัณฑ์อักษรเบรลล์เพิ่มขึ้นมาอีกด้วย
ค่ะน้องการ์ตูนคะสืบเนื่องจากสำนักหอสมุดเบญญาลัยของเรานั้นนะคะ มีภารกิจหลักในการผลิตรวบรวมแล้วก็ให้บริการสื่อสารสนเทศประเภทต่างๆ
ค่ะ
แก่กลุ่มเป้าหมายในรูปแบบออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อ
อืม
e-braille Daisy Audio e-book e-magazine รวมไปถึงสื่อมัลติมีเดียด้วย ซึ่งสื่อต่างๆเหล่านี้ค่ะ กลุ่มเป้าหมายสามารถที่จะเข้าใช้บริการได้ทั้งบนเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันของทางสำนักหอสมุดได้อยู่แล้ว น้องการ์ตูนคะแต่ว่าถ้าเราจะพูดไปถึงในส่วนของความรู้ด้านสื่อเทคโนโลยีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สื่ออุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้ที่ความบกพร่องทางการเห็นนั้น
ค่ะ
แม้ว่าความรู้เหล่านี้เนี่ยจะมีให้เราได้สืบค้นเพื่อศึกษาเรียนรู้ได้ได้ตามอินเทอร์เน็ตแล้ว แต่มันก็ไม่เหมือนกับการได้เห็นของจริง ได้สัมผัสของจริง แล้วก็ได้เรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สำนักหอสมุดเบญญาลัยของเรานะคะ
อืม
ได้ริเริ่มจัดตั้งพิพิธภัณฑ์อักษรเบรลล์ขึ้นมาค่ะทั้งนี้ก็เพื่อรวบรวมเอาความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความรู้เรื่องอักษรเบรลล์นะคะ วิวัฒนาการของอักษรเบรลล์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ การใช้อุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือในการผลิตสื่อ แล้วก็การเข้าถึงสื่อสารสนเทศประเภทต่างๆ รวมไปถึงสื่อการเรียนการสอนสำหรับคนตาบอดในหลายๆประเภทอุปกรณ์เหล่านี้ค่ะ เราได้พยายามที่จะรวบรวมแล้วก็นำมาจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์นะคะ รอให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ศึกษาเรียนรู้กันค่ะ
น่าสนใจมากค่ะพี่ครีม
ค่ะ
แล้วรู้แล้วแหละเนาะว่าทำไมนะคะสำนักหอสมุดเบญญาลัยถึงจะต้องมีพิพิธภัณฑ์อักษรเบรล
อืม
ทีนี้มาถึงในเรื่องของอักษรเบรลบ้างค่ะ
ค่ะ
คืออยากให้พี่ครีมนะช่วยอธิบายถึงที่มาหน่อย เพราะว่าทราบมาว่าอักษรเบรลเนี่ยเกิดจากเอ่อเกิดกำก่อกำต้นกำเนิดนะคะมาจากที่ต่างประเทศแล้วก็เข้ามาที่ประเทศไทยอ่ะเดี๋ยวให้พี่ครีมช่วยอธิบายเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า น้องการ์ตูนคะ อักษรเบรลล์เนี่ยเป็นอักษรที่ใช้ในระบบการเรียนการสอนของคนตาบอดนะคะ ซึ่งเป็นการรวมเอาจุดนูนเนี่ยมาเขียนลงบนกระดาษ แล้วก็ให้คนตาบอดเนี่ยอ่านด้วยการใช้ปลายนิ้วสัมผัส ซึ่งจุดเริ่มต้นเนี่ยก็ได้ อ่า หลุยส์เบรลล์นะคะ เป็นคนประดิษฐ์ขึ้นมา ซึ่งหลุยส์เบรลล์เนี่ยเขาเป็นคนตาบอดค่ะ เป็นนักเรียนตาบอดชาวฝรั่งเศส ซึ่งตาบอดตั้งแต่อายุ สาม ขวบนะคะ หลังจากตาบอดเนี่ยเขาก็เข้าไปเรียนที่สถาบันคนตาบอดฝรั่งเศส แล้วก็ได้เป็นครูสอนหนังสือในเวลาต่อมาด้วย ซึ่งในระหว่างนั้นนะคะ ก็มีนายทหาร อ่า ชาวฝรั่งเศสท่านหนึ่งได้นำเอาวิธีการสื่อสารทางการทหารในเวลากลางคืนนะคะ เอามาให้ทดลอง
ค่ะ
อ่า ให้คนตาบอดเนี่ยได้ทดลองใช้ หลุยส์เบรลล์เขาก็รู้สึกว่า เออ มันเป็นไอเดียที่ดี เขาก็เลยลองเอามา อ่า ดัดแปลงให้มันเหมาะสมกับการใช้นิ้วมือสัมผัสของคนตาบอดอะนะคะ เขาก็เลย
ค่ะ
อ่า กำหนดให้มันมีจุด หก จุดเรียงกันจากบนลงล่างสอง อ่า สองแถว แถวซ้ายเนี่ยจะเรียกว่าจุด หนึ่ง สอง สาม แล้วก็แถวขวาเนี่ยจะเรียกว่าจุด สี่ ห้า หก เมื่อนำเอาทั้ง หก จุดเนี่ยค่ะ มาจัดเรียงเป็นกลุ่มสลับกันไปมาเหมือนกับเวลาเราทอดลูกเต๋าอะค่ะ มันก็จะออกมาได้ทั้งหมด
ค่ะ
อ่า หกสิบสาม แบบด้วยกัน ทั้ง หกสิบสาม แบบเนี่ยสามารถนำมาแทนเป็นตัวอักษรก็ได้สัญลักษณ์ก็ได้
ค่ะ
อ่า สามารถนำไปใช้ในวิชาคณิตศาสตร์
อืม
วิทยาศาสตร์ อ่า ดนตรีรวมถึงเครื่องหมายอื่นๆได้อีกมากมาย น้องการ์ตูนทราบไหมคะ ตอนที่หลุยส์เบรลเนี่ยเขาคิดค้นวิธีนี้ขึ้นมาตอนนั้นอายุเท่าไหร่
โอ้โฮ น่าจะไม่ถึงเลขสองไหม
สิบห้า ปีเท่านั้นเองเด็กอายุ
โอ้โฮ
สิบห้า ปีอะค่ะ สามารถที่จะสร้างนวัตกรรมให้กับโลกใบนี้ได้แล้วนะคะ
อื้อฮือ
ซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่าพี่ยังเล่นโดดยางอยู่มั้งอายุ <chuckles>
<chuckles> ถ้าอย่างงั้นตูนก็น่าจะยังไม่เกิด
นะคะ
น่าจะยังไปอยู่โลกไหนอยู่ก็ไม่รู้
อ่าใช่ อา
<chuckles>
ตอนนั้นน่ะค่ะ ตรงกับปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่
อืม
นะคะ ซึ่งตอนนั้นหลุยส์เบรลล์เขาก็ได้ประกาศ อ่า อักษรสำหรับคนตาบอดเนี่ยขึ้นใช้อย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็ต่อจากนั้น อ่า ป เมื่อเขาอายุได้ สี่สิบสาม ปี เขาก็ได้ถึง
ค่ะ
อ่า ได้เสียชีวิตเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นอีกสอง
อ๋อ
ปีเนี่ย อักษรเบรลล์สำหรับคนตาบอดก็ได้เป็นที่ยอมรับ แล้วก็ใช้ต่อเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นเนี่ยคำว่าเบรลล์จึงมาจากชื่อหลุยส์เบรลล์นั่นเองเพื่อเป็นการยกย่องผู้ประดิษฐ์นะคะ
อืม ค่ะ
สำหรับในส่วนของประเทศไทยเนี่ย อ่า เรามีอักษรเบรลล์ภาษาไทยใช้มาประมาณปี สองพันสี่ร้อย ซึ่งท่านเป็น เอ่อ สตรีชาวบอดชาว อ่า สตรีตาบอดชาวฝรั่ง อ่า ชาวอเมริกันขออภัยนะคะ
ค่ะ ๆ
ซึ่ง อ่า ท่านได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย แล้วก็ได้ร่วมกับคณะของคนไทยเนี่ยได้ อ่า สร้างอักษรเบรลภาษาไทยขึ้นมานะคะ โดยดัดแปลงมาจากอักษรเบรลภาษาอังกฤษนั่นแหละ แต่ว่าในภาษาไทยเราเนี่ยมีทั้งพยัญชนะวรรณยุกต์ตัวสะกด แล้วก็เครื่องหมายวรรคตอนค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
จึงทำให้ อ่า มี อ่า รหัสที่เราจะต้องท่องจำเนี่ยมากกว่าภาษาอังกฤษนะคะ แล้วต่อมาคณะก็ได้ร่วมกัน เอ่อ จัดตั้งโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ ซึ่งก็เป็นโรงเรียนสอนคนตาบอดแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ อ่า มิสเจเนวีฟ คอลฟิลด์เนี่ยท่านก็ได้อุทิศตน
ค่ะ
ทำงานให้กับทางมูลนิธิ อ่ะ ลืมบอกไป มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระราชินูปถัมภ์นะคะ
ค่ะ
ท่านได้อุทิศตนช่วยเหลืองาน อ่า ของมูลนิธิจนถึงวาระสุดท้ายของท่านค่ะ แล้วก็ได้เสียชีวิตลง อ่า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งก็ถ้านับจนถึงทุกวันนี้นะ ก็ประมาณ ห้าสิบ ปีมาแล้วนะคะ
ค่ะ
อ่า ในการนี้เนี่ยทางมูลนิธิช่วยคนตาบอดไทยก็ได้สร้างอนุสาวรีย์ของท่านเนี่ยเพื่อเป็น อ่า อนุสรณ์ให้เราได้ระลึกนึกถึงคุณงามความดีที่ท่านได้สร้างให้กับคนตาบอดไทย
ค่ะ
อ่า อย่างมากมายค่ะ น้องการ์ตูนคะ
โอ้โฮ มัน ความเป็นมานี่ แม่ น่าสนใจมากนะคะ
ถ้าอยากรู้ในรายละเอียดต้องมาที่นี่ เพราะว่าเรามีพิพิธภัณฑ์รอ
อ๋อ เรา เราไม่ได้มีแค่
<chuckles>
อ่า ข้อมูลเนาะ เรามีให้เห็นด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
อา อยากรู้แล้วค่ะว่า อุปกรณ์แต่ละชิ้นที่ผู้พิการทางการเห็นเนี่ยค่ะ ใช้งานจริง ๆ เนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวในส่วนตรงนี้นะคะจะให้
อืม
อ่า พี่แอนนะคะ เป็นคนพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ชมพิพิธภัณฑ์ค่ะ เชิญได้เลยค่ะพี่แอน
ค่ะลำดับต่อไปนะคะดิฉันจะพาทุกท่านเยี่ยมชมจุดต่างๆในพิพิธภัณฑ์อักษรเบรลล์ของเรานะคะ ค่ะเรามาที่จุดแรกก่อนนะคะจะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการเขียนอักษรเบรลล์ค่ะซึ่งเริ่มจากตัว slate stylus นะคะตัวนี้นะคะจะใช้ในการเขียนอักษรเบรลล์ค่ะเปรียบเสมือนสมุดกับปากกานะคะค่ะตัวต่อมานะคะก็คือเครื่องพิมพ์ดีดอักษรเบรลล์นะคะหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Brailler นะคะตัวนี้นะคะจะใช้ในการพิมพ์อักษรเบรลล์ด้วยปลายนิ้วค่ะซึ่งเปรียบเสมือนเครื่องพิมพ์ดีดสัมผัสของคนปกติค่ะตัวต่อมานะคะก็คือเครื่องพิมพ์ดีดอักษรเบรลล์ด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะคะตัวนี้เราจะใช้ในการผลิตสำเนาหรือผลิตหนังสือในปริมาณมากๆในระยะเวลาที่จำกัดนะคะค่ะต่อมานะคะเรามาดูส่วนต่อไปนะคะจะเป็นอุปกรณ์การเรียนการสอนนะคะวิชาต่างๆค่ะอ่าโดยเริ่มจาก ชุดเลขาคณิตลูกคิดนะคะ ซึ่งจะอยู่ในหมวดหมู่คณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของลูกบิดผสมคำนะคะ จะอยู่ในหมวดหมู่ภาษาไทยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังมีในส่วนของตัวกระดานนะคะ จะเป็นกระดานวาดเขียนเล่นเส้นนะคะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ในหมวดหมู่ศิลปะนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของกระดานหมากฮอต สแคบเบอร์ แล้วก็ลูกโลกนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ส่วนต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของสื่อภาพนูนค่ะ ซึ่งภาพนูนของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของแผนที่ภาพนูน และมีในส่วนของหนังสือภาพนูนนะคะ ตัวหนังสือภาพนูนเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยหลายๆส่วนด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรที่เป็นตัวอักษรตาดีนะคะ แล้วก็จะเป็นภาพสีนะคะ จากนั้นก็จะมีในส่วนของสื่อภาพนูนนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวอักษรเบรลเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ คนตาบอดเราสามารถสัมผัสได้นะคะ แล้วก็สามารถเรียนรู้ได้ร่วมกันค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายที่ดิฉันจะแนะนำในวันนี้นะคะ ค่ะ ก็คือเป็นสื่อเล่นเสียงนะคะ ตัวอย่างที่ยกมาในวันนี้ก็คือตัวเครื่อง PlexTalk ค่ะ ตัวนี้นะคะจะใช้เล่นระบบ Daisy นะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ เราก็ไม่นิยมใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้แล้วนะคะ เรายังมีอ่าอุปกรณ์ใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะคะ
ค่ะ
ที่สามารถเล่น Daisy ได้นะคะ ก็คืออ่าตัว Evo อี ห้า อี หก หรือ Evo อี สิบ นะคะเป็นต้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ และนี่นะคะก็คืออ่าอุปกรณ์บางส่วนนะคะ ที่
ค่ะ
ดิฉันได้นำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักนะคะ ยังมีอุปกรณ์อีกหลายๆส่วนเลยนะคะ ที่ทุกท่านยังไม่ได้รู้จักและดิฉันก็ยังไม่ได้พูดถึงนะคะ ซึ่งในส่วนนี้
ค่ะ
ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมในในในพิพิธภัณฑ์ของเราได้ค่ะ
อา ใช่แล้ว แล้วถ้า อ่า ท่านผู้ชมทางบ้านน่ะค่ะ อยากจะมาเยี่ยมชมนะคะ สามารถมาได้อย่างไร แล้วก็มีกี่วิธีบ้างคะ?
ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมในพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะ ซึ่งจะมีอยู่สามช่องทางด้วยกันนะคะ
อืม
ช่องทางแรกเลย หากท่านสะดวกในการเดินทางค่ะ ท่านสามารถที่จะเข้ามาในสำนักหอสมุดเบญญาลัยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยให้คำแนะนำนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คอยบริการให้ท่านนะคะ
อืม
ค่ะ อีก อ่า สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ คือท่านสามารถรับขอรับ เอ่อ ขอรับบริการในส่วนของรีโมทนะคะ แล้วก็ชุดหูฟังค่ะ
ค่ะ อ๋อ ก็คือจะเป็นตุ เจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือที่พี่ครีมโชว์อยู่เนาะ
ใช่ค่ะซึ่งสอง
ก็จะเป็นรีโมต
ซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะคะ จะเป็นตัวบ่งบอกนะคะ จะเป็น ตัวบ่งบอกถึงการบรรยายนะคะ ซึ่งเราสามารถกดฟังบรรยายได้นะคะ
ค่ะ ก็คือช่องทางแรกก็คือถ้าท่านเดินทางมาที่สำนักหอสมุดเบญญาลัยนะคะ ก็เข้ามาหาเราเนาะ เดี๋ยวจะมีพนักงานเนี่ยพาท่านมาที่นี่ แล้วก็จะมอบในส่วนของรีโมทตัวนี้ให้นะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกท่านก็จะสามารถฟังเสียงบรรยายได้เลยนะคะ อยากฟังเรื่องอะไรก็กดเลขตาม อ่า อุปกรณ์ที่เราโชว์ได้เลยนะคะ แล้วช่องทางที่สองล่ะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ช่องทางที่สองนะคะ ที่สามารถเข้าถึงได้นะคะ ก็คือ อ่า หากท่านมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะคะ
อ่า
ได้เลยนะคะ ทางระบบ iOS หรือระบบ Android นะคะ ก็คือ
ค่ะ
สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตเนาะ
ซึ่ง
ทำให้ดูไปด้วยเลย
ตัวอุปกรณ์แต่ละตัวของเราเนี่ยก็จะมีตัว คิว อาร์ Code ให้ท่านนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสแกนเข้ามานะคะ ก็จะเจอในส่วนของ YouTube Channel ของเราค่ะ
อ่า แบบนี้ อ่า ก็สแกนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่ลิงก์ที่โชว์ขึ้นมาหน้าจอ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะเข้าไปที่
ก็จะเจอ
YouTube นะคะ มาสู่หน้าของอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆที่เราได้ทำการสแกนเนาะพี่แอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ เรามาดูช่องทางสุดท้ายนะคะ คือช่องทางที่สามค่ะ อ่า ช่องทางนี้นะคะ
ค่ะ
ง่ายมากค่ะ ก็คือท่านสามารถเข้าเว็บไซต์ YouTube โดยตรงเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งจะสะดวกมากเลยนะคะ ก็คือเข้ามาที่ YouTube เสร็จแล้วพิมพ์ตรงช่องค้นหาคำว่าสำนักหอสมุดเบญญาลัยค่ะ
อืม
จากนั้นเราไปที่ Playlist นะคะ
อ่ะ
แล้วก็หาหัวข้อนะคะ ที่มีชื่อว่าพิพิธภัณฑ์อักษรเบรลล์นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีในส่วนของคลิปวิดีโอต่างๆ มากมายเลยให้ท่านได้เรียนรู้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังมีในส่วนของคลิปวิดีโออื่นๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับคนตาบอด ไม่ว่าจะเป็นพวกแอปพลิเคชันต่างๆ พวกการใช้โปรแกรมต่างๆนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ท่านก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกับพวกเราได้ค่ะ
อ่า ก็จะเป็นตัวอย่างประมาณนี้นะคะ ที่ อ่า เราได้ อ่า สาธิตให้ดูนะคะ ก็วิธีที่สามเนี่ย สำหรับผู้ที่ไม่สามารถเดินทางมาได้นะคะ ท่านก็สามารถเยี่ยมชมเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ในส่วนของพิพิธภัณฑ์ได้ทาง YouTube สำนักหอสมุดเบญญาลัย ก็คือพิมพ์เข้าไปว่าสำนักหอสมุดเบญญาลัยนะคะ ก็จะมี
ค่ะ
Playlist ให้ท่านเลือกนะคะ หรือว่าจะค้นหาในพิมพ์เข้าไปว่าพิพิธภัณฑ์อักษรเบรลล์ก็ได้นะคะ ก็จะมีขึ้นโชว์เลยหลายในหลายๆรายการท่านก็สามารถเลือกชมได้นะคะ สนใจอุปกรณ์ชิ้นไหนก็เลือกชมได้นะคะ ซึ่งโรงเรียน อ่า อ่า สำนักหอสมุดเบญญาลัยค่ะ พี่แอนตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ
อ่า สำนักหอสมุดเบญญาลัยของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่เดียวกับโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดนครราชสีมานะคะ
อืม
ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็มาเยี่ยมชมเราได้เลยค่ะ ก็คือมีทุกอย่างเลยนะคะ
อ่า
บริการให้ท่านค่ะ
ก็ อ่า เดินทางเข้ามาเนาะ เป็นตึกสีม่วงสวยงามเลย
ใช่ค่ะ เป็นเป็นตึกสีม่วงตระหง่านเลยนะคะ
ใช่
ค่ะ
ก็ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นอ่าทำไมนะคะเราถึงจะต้องมีพิพิธภัณฑ์อักษรเบรลล์นะคะก็เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นอุปกรณ์จริงนะคะว่าคนตาบอดเนี่ยใช้อุปกรณ์อะไรบ้างหน้าตาเป็นอย่างไรใช้งานอย่างไรยากไหมนะคะหรือว่าในส่วนของที่มาของอักษรเบรลล์นะคะหลายๆท่านก็ได้ทราบที่มาโดยสรุปไปแล้วที่พี่ครีมนะคะได้อธิบายไปตั้งแต่ช่วงแรกเนาะว่าเป็นมาอย่างไรนะคะมีการพัฒนามาอย่างไรแล้วก็ช่วงสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของการเยี่ยมชมนะคะซึ่งแต่แต่ละจุดเนี่ยท่านก็ได้เยี่ยมชมไปแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของการเดินทางเข้ามาด้วยนะคะง่ายมากๆนะคะโอ้โหทีนี้นะคะพี่แอนก็จะต้องคอยต้อนรับแขกแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอ่าท่านผู้ชมดูเราจบแล้วก็เดี๋ยวเดินทางมาเลยอ่าหลังจากวันหยุดยาวก็เดินทางมาเลย
อาใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ หยุดเนี่ยค่ะ ยี่ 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 ยี่สิบแปด เนาะ
อ่าก็ต้อนรับนะวันหยุดเราก็ยังอยู่นะอ่าเราไม่ได้หยุดด้วยใช่ไหมพี่แอนพี่แอนได้หยุดไหมคะ
ถึงสามสิบเอ็ดค่ะ อ๋อ ได้หยุดค่ะ แต่ แต่ก็มีเวรค่ะ <chuckles>
<chuckles> อ่าโอเคค่ะก็ขอบคุณนะคะทั้งสองท่านที่มาพูดคุยนะคะให้ความรู้ในเรื่องของพิพิธภัณฑ์อักษรเบรลล์นะคะ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ